วันนี้เราจะมาให้แมวเหมียวกินต้นอ่อนข้าวสาลีกันนะ
เออนี่มันคืออะไรหรอครับ ขอกินหน่อยได้ไหมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยน่ากินจงอะทำไมไม่ให้กินในต้นน่ะ
นี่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 ส้มทำอะไรอ่ะทำไมส้ม
เหมียว
เออ
ไม่เรียกพี่
ซันขึ้นมา
เออผมอยากกินคนเดียวครับขอโทษครับ
โอ้
นี่ระวังตัดหูผมนะคะพี่พี่แม่จะตัดหูผมหรือไงอ่ะ
อ่ะซันซันมาเร็ว
อืม
ซันซันขึ้นมาเร็ว ส้มทำไรอ่ะมาแบ่งพี่มั่งเลยเอามาเล่นมั่งมา
เอ้ยมันไม่ใช่ของของเล่นมันคือของกิน
อืมอยากกินทำไมเอามาเล่นดีกว่ามามาแบ่งพี่เล่นมาเอ้ยอย่าแย่งพี่สิ
ไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาครับ
เดี๋ยวฟ้องแม่เลยเนี่ยไม่แบ่งพี่เนี่ย
ใช่ไหมคะ โอ้ย งำงำงำผมจะกินคนเดียวหนูผมให้พี่
เฮ้ย
โอ้แมว
กินหรอก
หอมหอมดีนะเนี่ยขอชิมหน่อยสิ
กินใหญ่เลยแมวกินต้นอ่อนข้าวสาล
ไอ้พี่อยากกินสิ
ี
อืมแทะโต๊ะเอาก็ได้ไม่ให้กินก็แทะโต๊ะมันเนี่ยแหละแทะให้มันพังเลย
เดี๋ยวต้องพี่ดาพัง
เอามากินหน่อย
เดี๋ยวพี่ดาโกรธนะ โดนตีปั๊บปวดเลย
เอามาเล่นหน่อยสิ ยำยำยำ
ผมจะกินเหมือนคนที่ได้เลยสักวันหนึ่งอะนะยำ ยำ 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 มันตกไม้ปลอมนะ
เออมันจะเล่นนะอ่ามัน
พี่มาละให้พี่กินด้วยนะ
ไม่กินหรอกครับ ยำยำ
นี่แน่กินของพัดกินพลาสติกก็ได้
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวพี่ตายนะ
กินดอกไม้พลาสติกก็ได้นี่แน่
เออผมไม่อยากให้พี่ตาย
เฮ้ย เฮ้ยแม่เอามาให้อีกแล้วอ่ะโอ้ยพอพี่กินด้วยอ่ะพี่จะกินนะพี่จะกิน ซันซันไปส่องนกละ
ทางไหนดินี่ไงกินมาคนได้แล้วงำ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 ไม่นกมากกว่าข้าวสาลีอะไรทั้งนั้นเลยข้าวสาลีไรสาระอะไรอะไรของอะไร นู่น ผมไม่สนหรอก ไม่น่าเชื่อถือด้วย
เนี่ยส้มกินอยู่ตัวเดียวเนี่ย
อย่า อย่าหลุดมือนะครับถ้าเกิดหลุดมือผมไม่ได้กินเลยตกพื้นเลยสกปรกมาก อืม จับดีๆนะจับดีๆอร่อยสุดๆเอาอีกเอาอีกจับดีๆจับดีๆอุ้ยทะลุคอได้ด้วยงำงำจับดีๆจับดีๆ
เฮ้ยอันนั้นดอกไม้ปลอมของณดาเขาอันนี้ ตาพี่บ้างแล้วนะอืมก็ดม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 จะกินหรือไม่กินดีนะบางทีก็อยากจะกินนะแต่บางทีก็ไม่อยากกิน
ผมจะแยกของพี่กินให้ได้นะครับขอกินด้วย
ยำยำยำ
นั่นยังไงเก็บกินได้แล้ว
โอ้เจ้าส้มนี่แหมมานัวเนียเนี่ยมาแย่งพี่อีกแล้ว
ไม่ไม่ผมจะกินเองนี่ไงงำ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 
อุ้ย ทำเป็นหยิบกินเหรออ่ะซันซันกินแล้ว
ผมผมหยิบแบบมนุษย์ได้แล้ว
นี่แม่ป้อนพี่เราเห็นไหม
งำ
ยำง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 ำแม่จับดีๆนะแม่จับให้ผมหน่อยนะครับ
ไอ้ผมจะ
อืมมันก็หอมนะแม่นะ งำสักนิดนึงนะแม่นะ
ผมขอกินที่พื้นเองแล้วกันงำงำหิง
อืมอร่อยจังเลยนะแม่ แต่ผมก็อยากจะเล่นนะผมก็อยากจะกินน่ะทั้งสองอย่างเลยนะแม่ผมก็คันด้วยอ่ะ
เออ แต่หอม
ไม่เอาอยากกินอันนี้
งำงำนี่ไงผมได้กินเยอะแล้วพี่ชันชัน งำงำงำ
ก็กินไปเถอะ
งำ
ฉันไม่สนใจแล้ว
งำ จะกินหรือไม่กินงาม งำงำขอกินหน่อยได้ไหมครับ งำงำเอาไม่ให้กินแล้วเหรองำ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 
เดี๋ยวดึงมา นี่อ่ะ ดึงมาให้อ่ะดึงมาให้ เนี่ยดึงมาให้ หรือว่าชอบตรงนี้ อืมอร่อยจังเลยนะแม่ มันต้นอะไรนะแม่มันหอมหอมนะ
ได้แล้ว
มันก็น่าเล่นแล้วก็มันก็น่ากินนะแม่นะ แม่จับให้ผมก่อนนะครับอืมอีแนบจับเองก็ได้เนี่ยอร่อยจังเลยอ่ะ มันฟินนะแม
อ่ะให้เยอะเลย่อ่ะ
เอาไปให้ชมอีกแล้วอ่ะผมรออยู่ตรงนี้นะแม่นะ
เย้พี่จันจันผมได้กินเยอะกว่าพี่จันจันเป็นหลายเจ้าเลยเป็นหมื่นๆได้เลย
ซันซันไม่ค่อยสนใจอ่ะ มีแต่ส้มนี่แหละชอบ
อ้ำอ้ำผมจับกินแบบคนได้แล้วนะครับพี่จันจัน งำงำอย่าลืมกดแชร์กดแชร์ให้ช่องน้องดาดาด้วยนะครับว่าถ้าที่จะเป็นกำลังใจให้พี่ดาดาทำคลิปแมวแบบผมอีกบ๊ายบายงำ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 